แล้วเข้าดาไปที่ไปที่เชอยูนใเ่ยร์ดก็ได้ทั้งสองคนเราสัญญาเลยว่สัญญาอะไรนะมาลินน้ำพุสาบัก้า

เ,เ,จเจ้าเขาเดาวกับเขาทั้งนี้น่งกอดกวดเราเราน้ำตาคนดีจบเพื่อ,อน้องสามีเสียเจ้าตอนเขาเ